แดดอ่ะทุกคน เออ มึงเบิ่งสายตากูกูหูแล้วกูบอกมันแดดแดด เออ มันแดดมึงเบิ่งข้างลุมมา เฮ้ย อือหือนี่ มึงดูสภาพข้างหลังดิ <laughs> คือกูนี่ สบายดีทุกคนคือตอนนี้เราก็จะไปอยู่ในป่าอีกแล้วตามเช่นเคยนะ คือตอนนี้เรา เราจะไปสอกหาผลไม้อีกแล้วนะทุกคน คือสอกหาผลไม้เมื่อกี้คือผลไม้เราได้ มันบ่หลายทุกคน คือตอนนี้เราต้องตามหาใหม่นะทุกคน คือตอนนี้จุดมุ่งหมายของเราก็เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เออ คือไม่ต้องเว้าหลาย เจ็บคอ เออ สำนีก็หู้แล้วว่ามันหลายสำใด เออ คือในใจของเราคือได้เต็มกระเป๋านี้ซองเป่านะทุกคน ซองเป่าแบบเบาๆอ่ะ เบาๆอ่ะครับทุกคน เออ แม่งเบา เออ มันบ่ได้เบาเลย เอาจริงๆนะ นี่ตอนนี้เป้าหมายของเราก็เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือนี่มันหมากไม้นะทุกคนหมากไม้ฉะนั้น เบิ่งคือมันเหี่ยนะทุกคน เบิ่งอยู่เทิงมันก็จะลายนิดนึงนะ อือหือ โอ้ มันน่าจะมีสัตว์ที่แดกหมากไม้ด้วยนะทุกคน มึงเบิ่ง มึงดูมันแดกไอ้เหี้ย เออ ตอนนี้บุป่าหน่อยหนึ่ง โอ้โหมันเหี้ยไอ้สัตว์ นี่ผลไม้เต็มเลย คือผลไม้นี้มันเหี่ยไปแล้วทุกคน มึงเบิ่ง โอ้ น่าจะมีนอนูนอนกนะ ผลไม้มันก็อยู่ข้างเทิงนะทุกคนข้างเทิงก็มันเบิ่งบ่เห็นเพราะว่ามันมืดดิ อือหือ มึงดู สุดยอดเลยทุกคน คือตอนนี้เขาก็ไปอยู่ในป่าอีกชนิดหนึ่งที่ <sighs> ที่มีผลไม้เยอะนะ โอเคนะทุกคนคือตอนนี้เราจะพาทุกคนไปเบิ่งผลไม้อยู่ข้างเทิงแต่ก่อนอื่นหมด โอ้โหคือมันเหี่ยหลายเลยทุกคน โอ้โห คือสุดยอดเลยครับ อือหือคือ แบบมันเหี่ยเนี่ยก็จะประมาณ เต็มกระเป๋าก็เป็นได้ทุกคนเออคือหลายเลย เบิ่งความลายมันเหี่ยนะ นี่ มึงเบิ่ง คือทั่วแผ่นดินเลยทุกคน ทั่วแผ่นดินเลย บริเวณนี้ จะมีหมากไม้เต็มเลย อะยะเออ โอเคคือตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปขึ้นต้นไม้กันนะปีนต้นไม้เออไม่ต้องว่าวหลายคือเรามาปีนต้นไม้ที่ที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้อ่ะ มึงดูมึงดูกองไม้ที่กูจะปีนไปหลายนี่ นี่ คือระดับกูอะมืออาชีพอะทุกคนเออระดับกูมืออาชีพคือ ปีนต้นไม้นี่บ่อยากจะว่ามึงเบิ่งกงไม้ที่กูจะปีนไปบัวไทยธรรมดา เฮ้ย สูง คือมันน่าจะกลัวนิดหนึ่งนะมึงเบิ่งมือกู เปรียบเหมือน เปรียบเหมือนอะไรนะ งูของตัวเหี้ยอะไรสัตว์ นี่ แน่นสักแค่ไหนมึงดูเบิ่งความสูงอีสัตว์โอ้ โห นี่ อือหือ มีเสียงนกด้วยทุกคน อือหือคือบรรยากาศนี้แม่งได้เว้ย แต่ว่ามันแบบมันบ่ได้แน่นึงนะก็คือแบบมัน มันฮ้อนอบอ้าวคือ เวลาเราอยู่ในป่านี่แม่งบรรยากาศคือแบบ กูบ่อยากจะว้าว มึงเบิ่งเหือกูก็ฮู้แล้ว เออว่ากูฮ้อนแค่ไหน แต่ว่าตอนนี้เราต้องทาแบบมนุษย์อีกอีกคนนะเพราะว่าตอนนี้เขากำลัง ทำงานหนักอยู่ทุกคนเออ บ่ฮู้ว่าเขาไปเฮ็ดหยัง เขาทำงานหนักเอาทุกคน <laughs> เขาไป ไป ไปเขาเขากำลังไปเทศอยู่ทุกคนคือเขาเทศสุดยอดเลยเทศ โอ้คือกกไม้ที่เราจะขึ้นไปคือมันสูงเลยเด้อทุกคน คือบ่ฮู้ว่ามันจะขึ้นไปรอดหรือบ่ คือสุดสูงเลยทุกคนมึงดู ที่กกไม้กกไม้ที่กูจะขึ้นนะ คือกูบอกเลย มันสูงเออมันทรมานแต่ว่าก็แบบไอ้อยากกินนะครับน้องๆเออ ถ้าว่าอยากกินมันสูงสำใดกูก็ปีนขึ้นนะครับคือแบบเอ้ยความ สามารถของกูนี่บ่ได้ธรรมดาจับระดับนี้เลยแต่มึงเบิ่งมือกูนะ อืม เบิ่งเบิ่งต่อไปนะ คืออันนี้ก็จะเป็นกรงไม้ที่เขาตัดแล้วมันบลมมาทุกคน ผู้ผู้ผู้เขาตัดแล้วมันบลมมันก็ จะอยู่ประมาณนี้นะทำให้เอากรุบใส่กูนี่เรียบร้อยแล้วกูตายแล้วกู มึงเบิ่งธรรมชาติไอ้สัตว์ อือหือ สูงจ้อยเลยสัตว์ สูงจ้อยเลย คือกูเสียวครับ กูเสียวครับน้องๆเออ แต่ว่ากูอยากได้ผลไม้กูก็ต้องปีนดิ มึงเบิ่ง มีมนุษย์ด้วยสัตว์ อือหือ ว้าว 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 โอเคนะทุกคนคือตอนนี้มันก็จะสูงพอสมควรแล้วทุกคนเออมึงดู มึงเบิ่งสภาพนี่ก็หูแหละไอ้สัตว์ เออมึงเบิ่งสภาพมึงเบิ่งข้างล่างกู คือแบบ อาตธรรมศาสตร์ว่าอยากจะว่าว่าทุกคนเอ้ย เออคือแบบธรรมชาตินะ อืม มึงดู คือสุดยอดอะครับน้องๆเออสุดยอดสุดยอดแต่ว่ากูใหม่ที่กูขึ้นไปนี่ยังบ่ฮอดอยู่ป่านนั้นกูบอกว่าสุดยอดเออป่านนั้นกูบอกว่าสุดยอดป่านนี้ยังบ่ฮอดยอดจากเทื่อ เออกูฮักก็ฮอดเคิงกกเคิงปลาย เบิ่งทางลุม เบิ่งทางลุม คืออันนี้ปกติก็จะเป็นทางลุมนะทุกคน ลุมไปสุดเลย มันจะเป็นลุมสุดเลยนะ เออ อือหือคือ สูง เบิ่งคนขึ้นมา มีคนขึ้นมา โอ้โห <laughs> พวกพวกลาพี มนุษย์ลาพีนี่มึงเบิ่ง <laughs> มึงเบิ่งพวกลาพีนี่เขาลาพีทั้งหลายนะมึงเบิ่ง โอ้โห ธรรมชาติบ้านกูแหละนี่ ที่นี่ประเทศลาว คือมึงดูอะครับมึงดู คือลิงลิงนี่มันก็จะขึ้นทางเทิงแล้วทุกคน มันขึ้นทางเทิงเรียบร้อยแล้วเออ คืออันนั้นจะเป็นผลไม้นะโอ้พวกมึงบ่เห็นดอกคือมันตอบกับแสงอะ แสงอาทิตย์อะทุกคนมันตอบกับแสงอาทิตย์แต่กูว่ากูสะอ่อนธรรมชาตินี่มัน แม่งเหี้ยที่สุดเลยเออ สวย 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 แต่กูบอกก็สวยกูขึ้นไปนี่แล้วสวยแต่ คืออะเมื่อยอะครับทุกคน เมื่อย แต่ก่อนอื่นหมดเมื่อยมึงต้องเบิ่งไอ้นี่จน มึงเบิ่งไอ้นี่ คือกูบอกว่าเออ คือต้นไม้บ้านกูนี่มันก็ยังอยู่นะ นี่มันผลไม้นะทุกคน ผลไม้ที่กูตามปีนขึ้นไปไง ดูนี่สิ มึงเบิ่งคนนะ โอ้โห มันเจียวเหลือเกิน มันเจียวเหลือเกิน โอ้ what the what the นี่ก็จะเป็นผลไม้นะทุกคนอ่ะ คืออันนี้ก็จะเป็นผลไม้ที่ กูปีนขึ้นไปเอานะทุกคนไม่ต้องสงสัยดอกว่าผลไม้อย่าง ผลไม้ที่สามารถกินได้อะทุกคน มึงดูเนี่ย คือบุมียังแสบอีกแล้ว อื้อหือ เดี๋ยวกูให้พวกมึงดู นี่ไง <laughs> อะไรมึงเบิ่งมึงเบิ่งเหมือนลิงเลยสัตว์ มึงเบิ่งสภาพ อือหือ
น่ะตะโกนโซคันตา
อืม อร่อยเหมือนกันเลยเนี่ย คือเอาจริงๆนะทุกคน คือ กูอยู่ดีๆก่อนเดี๋ยวกูตก คือกูบอกว่าอยู่บ้านกูนะ เวลาอยากกินผลไม้นะบ่ต้องซื้อ บ่จำเป็นต้องซื้อ แต่ว่าเวลากินแหละเราต้องกินแบบเป็นยาม สมมติฮอดยามบ่มีก็คือบ่มี จำเป็นต้องไปซื้อแต่ว่าฮอดยามมีนี่กูบอก <laughs> บ่จำเป็นต้องซื้อดอก จักสิซื้อไปเพื่อหยัง <laughs> คือนี่ก็จะเป็นหมากหยังเขาเอิ้นว่าหมากหมากปางหมากพางหมากพาง น่าจะประมาณนี้นะ กูก็บ่ฮู้ดอกภาษาลาว เราลุงเออ สุดยอดเลยครับ
เป็นตะกอนอะไรเจอ
<laughs> อืม อื้อหือ อร่อยจริงๆอ่ะ คือว่าลีดมันแซ่บ แค่กูคือ เฮ้ยเดี๋ยวกูให้พวกมึงดูเวลา เวลาที่กูเอาผลไม้นะ เพราะว่าตากล้องก็ เขาก็จะเซ็นเซ็นหน่อยหนึ่งนะบอกว่าบ่ต้องสงสัยเดี๋ยวว่ากล้อง กล้องเขาเป็นยังมือนี่คือเซ็นเพราะว่าค่า ค่าตั้งกล้องหรือว่ากันสั่นกูบ่ได้ถือมา เออกูก็แม่งลืมไอ้สัตว์ถ้ากูบ่ลืมนี่กูบอก กูให้พวกมึงเบิ่งแบบเสถียรเลย ว้า ไม่ยัง กูก็ย่านนะ คืออันนี้ถ้า ถ้ากินบ่เบิดเฮาก็ถิ่มดิ เบาๆครับ เออ ธรรมศาสตร์บ้านกูคือถิ่มเลยถ้าตัวใดบ่กินบ่เบิดก็คือถิ่มเลย ถ้าเอาเมื่อเดี๋ยวมันสิกำ กำ กำกูนี่แหละที่มันหนักไอ้เหี้ย <laughs> คือตอนนี้กูกูบอกถ้ากูตกนี่กูบอกกูฟันบ่ดีแน่นอน มึงเบิ่งสภาพมือกูจนสั่น <laughs> คือกูจับกล่องนี่มือกูสั่นไปเลยทุกคนเออมันสั่น สั่นสั่นเส้นๆนะทุกคน อืม คือโคตรสั่นโคตรเส้นเลย เฮ้ มันอยู่ใส่วะ หืม อือหือคือแม่งบ้านกูนี่แม่งพัฒนาผลไม้ยังเยอะแยะเลย โอเคคือตอนนี้เราต้องไปหาแบบ หาผลไม้มากินก่อนนะคือ <coughs> อันนี้มันผลไม้อันนี้ ผลไม้ ผลไม้เพียบอะครับแต่ว่าก็เอาอย่างนิดหนึ่งนะทุกคน เอาอย่างนิดหนึ่งนะโอ้ กูใส่แคนเดียวจับนี่แม่งเซียวเว้ย เบิ่งมันนะ คือมันนั่งแบบเบาๆโอ้ยมึงก็อย่าเอาลิ้นกูวะจะนำ แม่งยังเฮ้ย
อากาย
<laughs> เพิ่งตอดกูนี่กั้มได้กูเลย
แตนชุด
แตน
โอ้แตน ลบไหมลบ
<laughs> ลิงชนิดหนึ่งที่ยืนเอาหมากไม้มานะทุกคน <laughs> คือมันจะเป็นผลไม้นะเออคือเอามา โอ้โหทุกคน นี่มึงดู คือช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเอาหมากไม้นะทุกคนคือเอาหมากไม้เราต้องใจเย็นๆนะเพราะว่าจะ <coughs> อะไร เราต้องใจเย็นๆนะ มึงดู มึงดูคือแบบสุดยอดอะทุกคน อือหือ <laughs> คือมึงดู อ่า คือแบบเป็นลิงแล้วก็เป็นได้นะทุกคน คือแม่งตอนนี้อยู่สูงอะทุกคน มึงบอก อือหือ แดงบึ้ดเลย หน้าแดก มันหนาว มา เว้ย คือแมงไหม้นี่แมงลายทุกคนอือหือแมงไหม้แมงลายเอามามามาปิดมาปิดมา คือแบบกูต้องปิดลายๆนะทุกคนเพื่อที่กูจะเอาไปแดกนะ ข้างนอกความหวาน กูต้องเหยื่อให้กันนะแล้วก็ใช้กระสอบ ดูกัน กูกูก็แดงเต็มที่แล้ว แตงงาแตนตอด ดูนี่ ทุกคน โอ้แดดคือแดดบรรยากาศนี่โคตรโคตรสวยเลยทุกคนคือมันแดดอะประมาณนี้อะทุกคนเออจะเอานะ นี่ ลูลาจังหน่อยนะ แต่กูบอกว่าธรรมศาสตร์ลูลากว่า โอ้โห คือมีอย่างที่เถี่ยเท้านี้ได้อะไรทุกคน อ้าว อือหือผลไม้ อือหือผลไม้เขียวบัดเลย แดงจึงกรึงโอเคนะทุกคนคือระยะนี้ก็ปะอา ประมาณสองโมงสามโมงแล้วก็ แต่เฮายังบ่ได้มากมายยังบ่หลายทุกคนเออคือยังบ่หลายคือมันยากเออ ติงน้อยหนึ่งมันก็ตกรับเพราะว่ามันสุกหลายแล้ว อ่ะมันสุกหลายแล้วเฮาก็ต้อง ใจเย็นๆค่อยๆเอานะทุกคน คือต้องใจเย็นๆเออค่อยค่อยเป็นค่อยไปอะทุกคนเอ้ยบ่ต้องย่านว่าบ่ได้กินเมื่อใดก็เป็นมากมายเฮาแหละบ่มีไผที่จะมาจับมาจองเฮา พูดมึงเบิ่งติงน้อยหนึ่งก็ปรึ๊ด แต่ว่าตอนนี้เฮามันแดดทุกคน คือมันแดดเออเออมันแดดกูอยู่ธรรมศาสตร์เนี่ยมันก็แดดนะ แดดแย่ คือนี่คือผลไม้นะกูก็กำลังเอาอยู่นี่ มึงเบิ่ง ใส่กระสอบ นี่ <laughs> คือแม่งเอาทีมเอาทีมไอ้เหี้ยคือมึงเบิ่งทางลุมฮะแต่ว่างาตัวกูเหยียบนี่โคตรจอยเลยเหี้ยมึงเบิ่ง นี่ คือแม่งจอยเลยนี่ เอาใส่ดิ จัดไปดิ เบิ่งทางลุมนะ คันสมมติกูตกนี่ให้น่าได้นี่ ตายเด้ คือเราต้องใจเย็นนะทุกคนแต่จะหักไปบัดเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้นะเบิ่ง คือขนาดเราตีงน้อยเดียวซื่อๆเออมันยังเหี่ยไปเบิดแหละ เออ กูบอกว่าหมากไม้นี่โคตรเอายากเออ มา ฉะนั้นเราต้องค่อยๆใจเย็นๆเฮ็ดปะปุกปักปักให้มันนะ เบิ่งข้างลุมนะ บ่เฮ็ดว่าสิหักเอาหักเอาเป็นหงาเป็นไปบ่ได้ นะ เบิ่งเฮาเฮาสิตีงให้เบิ่งนี่ เออบ่เหี่ย เอาบ่เหี่ยไอ้เหี้ย <laughs> มันหยาดกล้องเอ้ยสัตว์
โอ้ย
ให้ดีได้ บุ้ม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 เบิ่งงาไหมตัวกูขึ้นไหม อืม นี่งาน้อยเดียวนึง มึงเบิ่งผู้กกมันนะ แต่กูไปอยู่พี่ นะมอนันไปอยู่พี่ เบิ่งงามันน้อยๆน้อยๆนะ เบิ่งมันนั่งเบิ่งกูเหยียบไอ้สัตว์ <laughs> คือแม่งเสียวจิบหายเลย เอามาใส่มาใส่มาใส่มา ใส่ว่าสิสาวเราใส่ว่าสิสาวเรามันก็ประมาณนี้นะเฮาเฮาเก็บได้ก็ประมาณนี้นะทุกคน นี่ เบิ่ง คือเฮาต้องใจเย็นนะเอานี่เฮาต้องเป็นคนที่ใจเย็นที่สุดนะถ้าเฮาใจเย็นมันก็เอาบ่ได้ มันเหี่ยไปเรื่อยๆโอเคนะทุกคนคือตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสามบ่ายสี่แล้วกูก็ยังอยู่เทิงกกไม้คือเก่าอะทุกคนมึงเบิ่งธรรมชาติอีเหี้ยเอ้ยคือแม่งสุดยอดอะทุกคนนะคือกูบ่อยากจะว่านะ <laughs> คือ มึงเบิ่งกูอยู่สูงสุดแล้วไอ้เหี้ย มึงเบิ่งธรรมชาติข้างล่างดิมึงเบิ่งเออมึงเบิ่งไผเหนือกว่ากู เออแต่ละช่องเบิ่งเหนือกว่ากูบ่ คือกูนี่ลักษณะกูบินอยู่เลยบินอยู่เทิงอากาศเลยทุกคน เด้อกูก็แม่งอยู่ <laughs> สูงชิบหายนี่มึงเบิ่ง <laughs> มึงเบิ่งมันหนังฮะ นี่ มึงเบิ่งมึงเบิ่งลุมพุ่น เออ คือแบบบ่มีหยังเลยนะทางลุม อันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะ นี่ไง นี่ไง ก็เป็นผลไม้เบิดอะครับน้องๆเออ นี่ อืม อืม ดูธรรมชาติ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเกิดมา กูแม่งอยากจากโลกนี้ไปแล้ว กูบ่อยากจากโลกนี้ไปเลยนะเกิดมาแล้วกูบ่อยากจากโลกนี้ไปเลยเพราะว่ากู ยังอยู่ธรรมชาติไงสัส อืม คือกูนั่งมาเกือบชั่วโมงเกือบสองสามชั่วโมงแล้วกูนั่งเนี่ยคือมันสบายเลยทุกคนสบายแต่ว่าบ่สบายอย่างหนึ่งก็คือเฮาขาดน้ำแล้วก็ก็ขาด <laughs> แล้วก็เฮาขาดอ่ะขาดข้าวกินอืมคือเอาจริงๆนะถ้าบ่ขาดข้าวกินกูบอกว่าบ่มีอย่างสบายกว่านี้อีกแล้วอืมก็มีแต่ผลไม้นะแต่ว่าทางเทิงมันจะเป็นพุ่มไม้ทุกคนทางหลังกูก็มึงดูเอาเดี๋ยวกูยืนให้มึงเบิ่ง
อ่ะก็เฮ็ดดีเด้อ
<laughs> ตกนี่บ่กุมได้กูบอก <laughs> นี่ทุกคนอือหืออันนี้ก็เป็นผลไม้นะนี่ไงอันนี้ก็ผลไม้นะอืมอันนั้นก็ผลไม้แต่ว่าธรรมชาติบ้านกูนี่ก็สวยดีสวยดี <laughs> มึงบอกมึงเบิ่งมันนั่งคือสบายอะครับน้องๆเอ๊ะนี่ไงแดดอะทุกคนเออมึงเบิ่งสายตากูกูหูแล้วกูบอกมันแดดแดดเออมันแดดมึงเบิ่งข้างลุมมาเฮ้ยแดด <laughs> คือกูกูเบิ่งแทบบ่อยากได้เลยกูเบิ่งสายตาของกูนี่แบบมันอ่อนมันอ่อนมึงเบิ่งข้างหลังแดดอะครับน้องๆอืมปังคือคือทรงนี้บ่ต้องสงสัยดอกว่าเขาขึ้นเอาอย่างขึ้นขึ้นเอาผลไม้นี่แหละผลไม้ที่เขาจะแดกนี่แหละเนี่ยก็อร่อยอะครับน้องๆมีอะไรอร่อยกว่านี้บ่มีอืมคือเปรียบมันตึกประมาณสิบชั้นพู้นแหละอืมมึงเบิ่งต้นต้นอื่นๆก็บ่ถึงซ้ำกูดอกฮะมีแต่กกตัวนั้นสูงกว่ากูแต่ว่ากูนี่ยาวเออกูบอกว่ายาวยาวกูยาวนี่โอ้แต่กูกูบ่กล้าตีไอ้เหี้ยกลัวมันเห็นบลุมบุมบั่มไงถ้ากูตีบลุมบุมบั่มนี่กูบอกกูบอกโคตรบกุมเลยอือหือนี่มึงดูสภาพข้างหลังดิ <laughs> คือกูนี่โอ้ยแต่ว่าหมากไม้ชนิดนี้กูบอกกูงงอย่างหนึ่งก็คือเฮาเก็บมันแล้วมันบ่ได้อะนะบ่แม่นมันบ่ได้เก็บมันบ่อยู่มันจะหล่นออกเบิดเลยนะอืมข้างหลังมันเห็นยัง <laughs> ก็อะไรกันนะเนี่ยอืมอืมธรรมชาติ มึงดูข้างหน้ากู อือหือ นี่ไงผลไม้ นี่ไง ผมไม่ต้องแดกแล้ว ดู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  ดูเวลาเอาต้องใจเย็นๆนะถ้าบอกใจเย็นๆนี่ ติ้งน้อยหนึ่งมันก็ล้นออกมาไปได้ คือมันหล่นง่ายแท้ ง่าย จนบ่จักในสิว่า นี่ อันนี้ก็เปรียบเหมือนลิงชนิดหนึ่งนะในบนต้นไม้ที่มันแดกผลไม้อยู่ทุกมือทุกเวนในนี้ ผลไม้มันก็ประมาณครึ่งกระเป๋าแล้วไอ้น้องเอ้ย โอ้ยคือแมลงวันเนี่ยก็โคตรหลายแมลงวันบ่แม่นแมลงวัน โอ้โหว่าแมงไปสั่งแมงเพิงน้อยอืม เพิงตัวน้อยๆดอก อือหือ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยถ้าสมมติกูกินเนี่ยอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย บ้าบ้าบ้ากินให้ก่อน
มูจักซิตี้
อืม แซ่บอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ อร่อยทุกคน คือตอนนี้ตากูกูบอกว่าแชกเบิดแล้วถึกแสงแดดให้ก็ไปเรียนปีใหม่ ไม่ต้องสงสัยดอกว่ากูเมื่อบ้านเมื่อให้ยัง คือ กูมา <laughs> กูมาเพื่อแดกหมากอันนี้แหละ <laughs> กูมาเพื่อแดกหมากอันนี้แหละเออเอาสงสัยว่ากูเมื่อ เมื่อลินปีใหม่ป่ะแม่ ไม่ต้องสงสัยดอก อืม คือมัน มันโคตรสยองเลยทุกคนคือมันบ่ได้สยองอย่างดอกสยองที่กูจะตกตายนี่แหละ อืม เพราะประมาณตึกสิบชั้นพู้นแหละอยู่ในนี้นะ ตึกสิบชั้นพู้นแหละเออ มึงเบิ่ง บ่มีต้นไม้ใดสูงสูงกว่ากูมีแต่กูนี่แหละที่สูงกว่ามันอืม <laughs> ต้นไม้ตัวใดสูงกูนี่แหละเออนะทุกคนคือตอนนี้ผลไม้ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะเออ มึงดูอันนี้คือผลไม้ของกูนะที่กูได้มาเออ ก็ได้แค่นี้แหละ เพราะว่ากูด่าอยากข้าวที่จะแดกข้าวเลยเหี้ยเอ้ยฉะนั้นกูต้องกลับแล้วนะทุกคนโอเคบายบายทุกคน